เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากภายหลังศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายพัฒนพล กุญชรหรือว่าดีเจแมนและนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตยพร้อมกับพวกรวม หก คน ในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex สามดี หลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากทัณฑสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าได้รับตัวทั้งหกรายไว้ในการควบคุมเรียบร้อยแล้วโดยได้ดำเนินการตรวจสอบจัดทำทะเบียนประวัติประเมินสุขภาพเบื้องต้นและส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่จากภายนอกตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อครบกำหนดจะส่งตัวเข้าแดนแรกรับต่อไปนายสิทธิกล่าวว่าเช้าวันนี้ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารซึ่งใบเตยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดีส่วนดีเจแมนรับประทานอาหารได้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่มีสภาวะความเครียดและปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำตามปกติ กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการปฏิบัติต่อใบเตยดีเจแมนและพวกเป็นไปตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่จากภายนอกตามปกติและมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคพร้อมดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชน ขณะที่ทางด้านของคุณแม่ของสาวใบเตยได้มีการเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมโดยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก วันเพ็ญน้อยห้องไล่โดยมีข้อความว่าเราจะสู้ไปด้วยกันมันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราโหดร้ายเกินไปความยุติธรรมมันหายไปไหนหมดท่ามกลางชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจล้นหลามขณะที่ลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายของใบเตยก็มีการโพสต์ภาพที่เคยถ่ายกับแฟนหนุ่มซึ่งตอนนี้อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากโดนรถเก๋งขับปาดชนแล้วหนีและมีภาพใบเตยซึ่งเป็นพี่สาวก่อนจะเข้าเรือนจำพร้อมกับแคปชั่นสุดเศร้าเป็นอีโมจิหัวใจแตกสลายเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาท่ามกลางคอมเมนต์จากคนบันเทิงจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจ อย่างไรก็ตามหากย้อนกลับไปในรายการคนดังนั่งเคลียร์เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทั้งคู่ทั้งดีเจแมนและใบเตยได้มีการมาออกรายการร้องห่มร้องไห้เคลียร์เรื่องคดี Forex สามดี เหมือนรู้ชะตากรรมของตัวเองโดยการมาออกในครั้งนั้นนอกจากจะขอโอกาสและขอความเป็นธรรมแล้วทั้งคู่ยังได้มีการพูดเรื่องประกันตัวโดยดีเจแมนเผยว่าถ้าหากโดนฟ้องก็อยากได้รับการประกันตัวต้องการให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสผมไม่เคยคิดคดโกงใครตั้งแต่เด็กจนโต ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็คือการไม่ได้ประกันตัว แต่ถ้าจะเป็นก็ขอให้เป็นที่ผมคนเดียว ถ้าโชคชะตาจะเลวร้ายอย่างนั้น ขออย่าแตะต้องภรรยากับลูกผม ขณะที่ใบเตยก็ได้มีการเผยทั้งน้ำตาว่า หากต้องติดคุกทั้งสองคน ไม่รู้ครอบครัวจะอยู่อย่างไร ซึ่งก็มีการเตรียมการไว้บ้างแล้ว ส่วนลูกก็มีการฝากฝังกับคุณแม่ให้ช่วยดูแล และน้องชายให้ช่วยดู ซึ่งทุกคนก็รับปากว่าจะดูแลให้อย่างดีที่สุด ใบเตยยังมีการพูดกลางรายการด้วยว่าที่ผ่านมา เราถูกมองเป็นคนฉ้อโกงประชาชน เหมือนเราตกเป็นจำเลย และคนพิพากษาเราไปแล้ว เราไม่ใช่คนโลภที่อยากมีเงินมูลค่ามหาศาลใดๆ เราทำงานทุกอย่าง มีอาชีพสุจริตมาตลอด อยากให้สังคมให้โอกาส อยากให้กฎหมายดูพยานหลักฐาน และให้ความเป็นธรรม ให้เราได้มีโอกาสมีอิสรภาพในการสู้คดี ขอแค่นี้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ